สวัสดีครับ ลุงนักปราชญ์
ว่าไงจุก มีอะไรเหรอ
วันก่อนจุกได้ยินเขาพูดว่าแผ่นดินไหวขนาด สี่จุดเจ็ด ริกเตอร์ มันคืออะไรเหรอครับ
นั่นเป็นการวัดระดับความรุนแรงของแผ่นดินไหวน่ะ
มาตราการวัดระดับความแรงของแผ่นดินไหว สามารถวัดได้สองลักษณะได้แก่ วัดความรุนแรงและการวัดขนาด โดยความรุนแรงวัดจากการเปรียบเทียบระดับความรู้สึกการสั่นสะเทือน ระดับความเสียหายที่เกิดกับสิ่งก่อสร้าง และสภาพของพื้นดินที่เปลี่ยนแปลง กับการวัดขนาดวัดจากเครื่องมือตรวจแผ่นดินไหว เราอาจสามารถประมาณความสัมพันธ์ของขนาด ซึ่งมีหน่วยตามมาตราริกเตอร์ กับการสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นบริเวณใกล้ศูนย์กลางแผ่นดินไหว ดังนี้ ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ถึง สองจุดเก้า เกิดการสั่นไหวเล็กน้อย ผู้คนเริ่มรู้สึกถึงอาการสั่นไหว ขนาด สามจุดศูนย์ ถึง สามจุดเก้า เกิดการสั่นไหวเล็กน้อย ผู้คนที่อยู่ในอาคารรู้สึกเหมือนรถไฟวิ่งผ่าน ขนาด สี่จุดศูนย์ ถึง สี่จุดเก้า เกิดการสั่นไหวปานกลาง ผู้ที่อาศัยอยู่ทั้งภายในอาคารและนอกอาคาร รู้สึกถึงการสั่นสะเทือน วัตถุที่ห้อยแขวนมีการแกว่งไปมา ขนาด ห้าจุดศูนย์ ถึง ห้าจุดเก้า เกิดการสั่นไหวรุนแรงเป็นบริเวณกว้าง เครื่องเรือนและวัตถุมีการเคลื่อนที่ ขนาด หกจุดศูนย์ ถึง หกจุดเก้า เกิดการสั่นไหวรุนแรงมาก อาคารเริ่มเสียหาย พังทลาย ขนาด เจ็ดจุดศูนย์ ขึ้นไป เกิดการสั่นไหวอย่างร้ายแรง อาคารสิ่งก่อสร้างได้รับความเสียหายอย่างมาก แผ่นดินเกิดการแยกตัว วัตถุที่อยู่บนพื้นถูกเหวี่ยงกระเด็น